สวัสดีครับผมเกรียงไกรนะครับ คลิปนี้นะครับมาชม ผมซ่อมรอยบุบแบบไม่ทำสีนะครับบนบังโคลนหน้าขวาของ Honda Civic นะครับรุ่นใหม่เลยนะครับหากรอยบุบเนี้ยจะต้องไม่ทำสีนะครับก็คือจะต้องทำชิ้นนี้ทั้งชิ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องโป๊ค่อนข้างหนานะครับผมสามารถที่จะแก้ไขให้กลับมาดูดีขึ้นได้นะครับเรามาชมขั้นตอนการซ่อมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะการซ่อมเครื่องมือที่พี่ใช้นะก็คือตัวนี้โค้งๆแล้วก็หัวเนี่ย เป็นยางเพื่อที่จะไม่ให้ตอนที่เราดันเนี่ย เป็นเม็ดๆๆนะแล้วเราก็จะสอดเข้าไป แล้วตรงนี้เป็นตัวค้ำกับยาง
ครับ
อันดับแรก พวกเราจะต้องเน้นก็คือ ตรงเนี้ยตรงสันมันเนี้ยบุบลงไปค่อนข้างเยอะเห็นปะ
ครับ
เราต้องเอาตรงสันเนี้ยกลับขึ้นมาก่อน
ครับ
ให้มันกลับมาแบบนี้ให้มันเข้ารูปขึ้นมาทั้งหมดก่อนเดี๋ยวดูนะ ความร้อน อันนี้ความร้อนนะก็คือยึดกันเนี่ย เพื่อที่ตอนที่เราดันเนี่ย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้ทำให้สีตรงบริเวณที่เราจะดันเนี่ย มันมีความยืดหยุ่น
ครับ
ถ้ามันแข็งไปเนี่ยนะตอนนี้เราถ้ามันเย็นเนี่ยมันก็จะทำให้สีมันแข็ง พอเราดันแรงๆเนี่ยสีมันแตกได้ โอเค ความร้อนเท่าไหร่ ก็จับดู
ครับ
จับแล้วมันร้อนๆนะโอเค แล้วก็เริ่มจากตรงกลางนี้ก่อนเลย เอาไฟส่องให้เห็นตรงกลาง
ครับ
อืมที่ค่อยๆดันนะให้มันกลับมามา
ครับ
เนี่ย ตัวต่อเนี้ย นะค้อนแต่งไอ้ตรงเนี้ย ให้เหล็กมันลงไปมันจะได้คลายตรงนี้มันจะได้คลายตัวออกนะมันจะให้ตรงเนี้ยมันนิ่มขึ้น เสร็จแล้วก็ ดันเพิ่มใส่ความร้อน ตอนนี้ตรวจงานพี่จะดูตรงไหนที่ยังมี จัดไฟอยู่ข้างบนนะพี่จะมองจากมุมบนจะได้ดูว่าเป็นรอยมีมีรอยเห็นไหมตรงเนี้ย
ครับ
พี่มอง มีรอยอยู่พี่ก็จะมองตาพี่ก็จะมองอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่พี่เห็นรอยถ้าพี่เป็นอย่างนี้พี่วางเครื่องมือเข้าไป แล้วก็พยายามตามอง
ครับ
แต่ถ้าเพื่อจะเห็นรอยแล้วก็แต่ง ตรงไหนที่ยังบุบที่ยังเห็นเงาดำๆอยู่ ก็จะแต่งขึ้นมานั่นคือการเก็บงานนะ
ครับ
โอเคแล้วเราก็ตรวจดูว่า มีรอยนูนไหม ถ้ามีเราก็แต่ง แล้วปรับไฟไปเรื่อยๆมองทุกมุมดูตรงนี้ดูเงา ตรงไหนที่มันยังมีรอยที่รู้สึกว่ามันยังนูนๆรอยบุ๋มๆไหม ฝั่งนี้ มีไหม เพียงตรงนี้ยังมีรอยอยู่นิดนึงถ้าสมมติตรงนี้เราเห็นว่ามียังมีรอยใช่ไหมเราก็เอาไฟส่องเข้าไป แล้วเราก็ดูว่าไฟตรงที่เรามองโอเคเห็นแล้ว เห็นไฟ เห็นยังมีรอยอยู่ตรงนี้นิดนึงใช่ไหม อ่าเราก็เก็บ นี่อย่างมุมเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันมีรอยเส้น เพราะว่าจากเงาเมื่อกี้เราดู เราใช้แสงช่วย ก็มองที่รอยโดยใช้ไฟส่อง หัวตามองไปที่รอยแล้วก็จัดท่ากับเครื่องมือเอา โดยที่หัวก็ยังล็อกอยู่กับที่ นะคือยัง เออ คือที่สำคัญนะตอนที่เรามองอ่ะเราต้องมองเห็นก่อน แล้วเราก็หัวตาเราเนี่ยนิ่งไปที่รอย แล้วก็ จับจัดท่าแล้วก็ดัน ได้ไหม รอยนูนก็เหมือนกันพอเราเก็บอ่าตรงนี้เรารู้สึกนูนๆใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเราก็แต่ง โอเค ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผลงานดีขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลืออยู่ก็คือพวกรอยผิวส้มนะครับที่เกิดจากการดันแล้วก็ แต่งด้วยการตอกลงนะครับ รอยนี้เนี่ยทำให้ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยน บังโคลนชิ้นนี้ใหม่หรือโป๊ทำสีใหม่เลยนะครับค่าบริการของรอยนี้เนี่ยผมคิดลูกค้าไป สี่พัน บาทใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการซ่อมแซมนะครับลูกค้าสนใจที่จะนำรถเข้ามาซ่อมแซมรอยบุบแบบไม่ทำสีนะครับส่งรูปนะครับมาให้ผมประเมินราคาได้ทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมจะประเมินค่าบริการให้แล้วนัดวันกันซ่อมนะครับส่วนลูกค้าที่ต้องการที่จะซ่อมแซมภายในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเบาะหนังถลอกนะครับเบาะหนังขาดหรือต้องการฟื้นฟูภายในใหม่ทั้งคันนะครับนอกจากที่ TCW สาขารองเมืองปทุมวันนะครับสาขาแรกของเรานะครับ ผมก็ยังมีเปิดบริการที่สาขาใหม่นะครับที่ TCW สาขานวนครปทุมธานีนะครับ ท่านที่อยู่รอบนอกแล้วไม่อยากจะเข้าไปในเมืองนะครับสามารถแวะมาที่นี่รับบริการได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ